สวัสดีครับ นี่คือ insight News วันชัยซัดพวกเอาแต่ค้าน ลั่นไม่เอาเพื่อไทย แล้วจะเอาใครมาเป็นรัฐบาล สววันชัยสุดจะทนซัดพวกตะพึดตะพือค้าน เป็นรัฐบาลมาแค่ สองถึงสาม เดือน ก็โจมตีเหมือนอยู่มาเป็นปี ถามลั่นไม่เอาเพื่อไทย แล้วจะเอาใครมาเป็นรัฐบาล เชื่อเศรษฐา มีทางออกเรื่องแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนายวันชัยสอนศิริ สว ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ไม่เอาเพื่อไทย แล้วจะเอาใครเป็นรัฐบาล อยากจะถามดังๆ ถ้าไม่เอาเพื่อไทยและนายกเศรษฐาแล้ว คุณจะเอาใครมาเป็นรัฐบาล มาเป็นนายก เห็นกล่าวหาโจมตีกันจัง ไอ้โนนก็ผิด ไอ้นี่ก็ไม่ถูก จะยืนเดินนั่งนอน เสื้อผ้าหน้าผม รองเท้าถุงเท้า เป็นประเด็นกันไปหมด จะบ้าตาย ทั้งๆที่เป็นรัฐบาลมาแค่ สองถึงสาม เดือน โจมตีอย่างกับว่าเขาอยู่มาเป็นปี จะเกลียดทักษิณหรือเพื่อไทยก็เกลียดกัน เอาเป็นเอาตาย เกลียดกันไม่เลิก เกลียดแบบเข้ากระดูกต่ำ ทั้งๆที่ผู้มีอำนาจเขาเลิกเกลียด เขาก้าวข้ามความขัดแย้งกันแล้ว แต่พวกนี้ยังฝังจิตฝังใจกับทักษิณ ทักษิณอย่างกับสายสิญจน์ มัตราสังไม่ยอมเลิกรา จะบ้าบอกันไปถึงไหนไม่คิดจะให้บ้านเมืองมันเดินหน้ากันบ้างหรือไร จะเป็นสัปเหร่อเผาผีกันไปอย่างนี้หรอ แต่นายกไปแสดงความยินดีกับคุณอุ๊งอิ๊ง ด้วยท่าทีแบบนั้น ก็ดิ้นกันเป็นกิ้งกือโดนไฟ ทำไม่ถูกบ้างละ ไม่เหมาะสมบ้างละ คนเป็นนายกทำอย่างนั้นมันน่าอาย ก็คนอยู่พรรคเดียวกัน พวกเดียวกัน จะเล่นจะหยอกล้อกันบ้างไม่ได้หรือ อะไรกันนักหนา และคุณอุ๊งอิ๊งที่เป็นหัวหน้าพรรคและจะกลายเป็นนายกคนต่อไปหรือไม่นั้น มันก็อยู่ที่ประชาชน ทั้งวัยและการเมืองในสถานการณ์นี้ ที่มีก้าวไกลเป็นคู่แข่ง คุณไม่เอาคนวัยขนาดนี้ จะไปเอาคนแก่ขนาดไหนมาเป็นผู้นำ แม้แต่เรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ก็ยังไม่ชัดเจนเลยว่า รัฐบาลจะเอาแบบไหนอย่างไรกันแน่ อยู่ในขั้นตอนที่เขาจะพิจารณากันให้รอบคอบ ทำได้ก็คงจะทำ และทำได้แค่ไหนเพียงไร เขาก็คงต้องดูกันให้ดี เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีกัน ก็มีสติปัญญากันทั้งนั้น ทำแล้วบ้านเมืองเสียหาย ทำแล้วติดคุกติดตาราง เขาก็คงไม่ทำกันหรอก ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะพรรคเพื่อไทยคงจะมีบทเรียนเห็นพรรคพวกติดคุกติดตาราง หนีไปต่างประเทศกันแล้วหลายคน คงจะเป็นบทเรียนได้ดี การเป็นรัฐบาลครั้งนี้ใครก็รู้ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังกันเยอะเขาคงจะไม่ทำอะไรซ้ำรอยเดิมทั้งการชุมนุมประท้วงการปฏิวัติรัฐประหารมันเป็นบทเรียนกับคนทุกคนควรหันหน้าเข้าหากันได้แล้วเลิกเสียทีเถอะที่เอาแต่ด่าด่าด่าแต่ไม่เห็นจะทำอะไรเลยแทนที่จะปองดองกันกับเมายาดองกันทุกวันวางวางไปไหว้พระที่วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันกันเสียบ้าง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ